สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือบก.ปอส.ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการสอบสวนกลางพลตำรวจตรีวิวัฒน์ชัยสังคะรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจของกองบังคับการตำรวจสอบสวนกลางและกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ได้ประสานงานร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์เจ้าหน้าที่ศูนย์ปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาและตำรวจสภ.นครชัยศรีร่วมกันตรวจค้นโกดังแห่งหนึ่งที่ถนนพระบรมราชชนนีตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ตามหมายค้นศาลจังหวัดนครปฐมสถานที่เข้าตรวจค้นโกดังแห่งหนึ่งถนนพระบรมราชชนนีตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม สืบเนื่องจากได้รับการร้องเรียนว่ามีโกดังเก็บสินค้าและจำหน่ายสินค้าประเภทอะไหล่รถยนต์ที่ปลอมเครื่องหมายการค้าของผู้อื่นและไม่ได้คุณภาพเก็บซุกซ่อนไว้ในโกดังและจำหน่ายโดยนายทุนชาวจีนให้บุคคลแซงทำเป็นเซลล์นำสินค้าไปเสนอตามร้านอะไหล่และแหล่งซ่อมรถต่างๆในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดออกจำหน่ายหรือซ่อมรถจักรยานยนต์โดยให้ประชาชนทั่วไปและจำหน่ายผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เจ้าหน้าที่ตำรวจบก.ปอส.ทำการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานและยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดนครปฐมจนเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ศาลจังหวัดนครปฐมได้อนุมัติหมายค้นเลขที่คควาย 92/2566 ลงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 เข้าทำการตรวจค้นโกดังดังกล่าว ผลการตรวจค้นพบนายสุนทรอายุ 24 ปีอ้างว่าเป็นผู้ดูแลได้รับค่าจ้างจากนายหลิวเต๋อหัวนักธุรกิจชาวจีนจึงได้ประสานเจ้าหน้าที่กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์เจ้าหน้าที่ศูนย์ปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นครชัยศรีร่วมตรวจสอบจากการตรวจสอบพบสินค้าประเภทอะไหล่รถจักรยานยนต์และเครื่องจักรที่ใช้บรรจุสินค้าที่นำเข้ามาจากต่างประเทศหลายรายการเช่นโซ่เฟืองหัวเทียนลูกปืนจานดิสเบรกและอื่นๆอีกจำนวนมากมีการปลอมเครื่องหมายการค้าตีสินค้าแบรนด์ดังเพื่อเจตนาหลอกลวงประชาชนให้หลงเชื่อเช่น Honda Yamaha ลูกปืนยี่ห้อ NSK โซ่สเตอร์ยี่ห้อจอมไทยหัวเทียนยี่ห้อเดนโซ่ รวมทั้งสิ้นจำนวนกว่า 200,000 ชิ้นมูลค่าสินค้าประมาณ 10 ล้านบาท สินค้าดังกล่าวเป็นสินค้าไม่ได้มาตรฐานสร้างความอันตรายต่อผู้บริโภคเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดอายัดสินค้าของกลางไว้ดูแลรักษาเก็บไว้ที่สถานที่เกิดเหตุและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ตำรวจสอบสวนกลางขอเตือนถึงพี่น้องประชาชนและร้านอะไหล่รถจักรยานยนต์ตลอดจนอู่ซ่อมรถจักรยานยนต์ให้เพิ่มความระมัดระวังในการรับซื้ออะไหล่รถจักรยานยนต์หรือการนำรถเข้าซ่อมตามอู่ต่างๆควรซื้อของและนำรถเข้าซ่อมจากแหล่งที่น่าเชื่อถือและมั่นใจว่าเป็นอะไหล่ของแท้ซึ่งอะไหล่รถยนต์ปลอมเหล่านี้นอกจากจะเป็นสินค้าที่ไม่มีคุณภาพแล้วเมื่อนำไปใช้อาจก่อให้เกิดอันตรายหรืออุบัติเหตุสร้างความเสียหายให้กับชีวิตและทรัพย์สินและหากมีเบาะแสเกี่ยวกับการจำหน่ายสินค้าปลอมเครื่องหมายการค้าสามารถแจ้งเบาะแสมาได้โดยตรงที่ Facebook เพจตำรวจสอบสวนกลางเพื่อนำไปสู่การจับกุมผู้กระทำผิดต่อไป